ครับ ก็จะพามาสอนวิธีการต่อใช้งาน Proximity 2 สายกันนะครับของ Turck ตัวนี้ M12 ครับระยะตัวจับ 2 มิล สายก็จะมี 2 สีครับน้ำตาลน้ำเงิน ข้อควรระวังก็คือห้ามจ่ายไฟโดยตรงไปที่ไฟบวกและลบไปที่เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์จะพังทันที เราต้องมีโหลดมาต่ออนุกรมด้วยครับ ผมจะใช้หลอดไฟมาเป็นตัวคั่นกลางเพื่อเป็นโหลดนะครับ มี power supply 1 ตัวครับ จ่ายไฟลบนะครับไปดูกันต่อกันเลยนะครับผมตัวคั่นกลางเพื่อเป็นโหลดนะครับ มี power supply 1 ตัวครับ จ่ายไฟลบนะครับไปดูกันต่อกันเลยนะครับผม อันดับแรกผมเอาฝั่งบวกของหลอดไฟมาเข้า บวกของ power supply ก่อนนะครับ ก็ฝั่งลบนะครับผมพักสายไว้เฉยนะครับ ฝั่งลบของโหลดผมเอาสีน้ำตาลครับมาต่อ มาจำด้วยกันนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเข้าที่0 โวลต์ของ power supply ครับ ก็จะครบวงจรพอดีนะครับ ประมาณนี้ ครับผมลองมาใช้งานกันครับ นะครับ ลองตรวจจับดู ประมาณนี้ครับผม ก็ต่อใช้งานง่ายๆประมาณนี้ครับ2 สายครับ Proximity